อ่ะสวัสดีครับ มา อี พี นี้เราจะมา ดูภาพรวม ของภูมิประเทศไทยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ภาคใต้นะครับ ภาคใต้หรือโซนตะวัน ออกตรงนี้นะครับ ริมชายทะเลเนี่ยนะครับ จะเศรษฐกิจ ดีกว่าภาคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันตก ภาคเหนือ หรือภาคอีสาน เพราะอะไรครับ เพราะมีน้ำล้อมรอบในศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาจะมี คำประโยคอยู่อยู่สองประโยคคือ น้ำก่อลมลมก่อทรัพย์ มันก็อิงกับ ภูมิประเทศ ทางฝั่งใต้นะครับ เพราะมีน้ำล้อมรอบนะครับ อันนี้ คนเราก็จะเที่ยว ทะเลมากกว่านะครับ ส่วนภาคเหนือ เวลาคนจะไปเที่ยวก็คือหน้าหนาว ถูกต้องไหมครับ คนเราจะเที่ยวหน้าหนาว มากกว่าคือภาคเหนือ ภาคใต้ก็จะน้อยลง จะซอฟลง นะครับ อีสานก็เหมือนกัน ทีนี้ ถามว่าพอมาในระดับเล็กเล็กลง เราก็จะแบ่งประเทศจะเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เรียกฝั่งมังกร ฝั่งนี้เรียกฝั่งเสือ ดูง่ายๆนะครับ เศรษฐกิจภาพองค์รวมของกรุงเทพมหานคร ฝั่งพระนครจะดีกว่าฝั่งธน ฝั่งธนจะดู ช้ากว่าฝั่งพระนคร ฝั่งพระนครจะมีองค์องค์ องค์รวมเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์มากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี ดีแต่จะใช้เวลาในการพัฒนา ช้าหน่อย กว่าฝั่งมังกรนะครับ อันนี้เป็นองค์รวม นะครับ นับยังไงเป็นฝั่งเสือหรือฝั่งมังกร ถ้าคุณหันหน้า หันหน้าไปทางไหน หันหน้าลงใต้ ฝั่งซ้ายเรียกฝั่งมังกรซ้ายมือของคุณ เรียกฝั่งมังกร ฝั่งขวาคือฝั่งเสือนะครับ ถ้าเทียบก็คือ อันนี้เดี๋ยวมันจะมี ลิงก์กับ อี พี ถัดไปก็คือผู้ชาย ฝั่งเสือคือผู้หญิง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอจบ อี พี นี้ก่อน อันนี้เป็นภาพรวมเป็นการ เกิดเกริ่นเข้ากับการออกแบบบ้านต่อไปนะครับ มีข้อสงสัย โพสต์ถาม เม้นถาม ได้ทุกเมื่อ มีเวลาหรือมี TikTok เขา เด้งขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ขอบคุณมากครับ